สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราจะมา ตามหาโคลาโบใหม่จากเดือนเมษากันเนาะ เป็นโคลาโบ collab จากเรื่องเกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่น2เนาะ วันนี้เราก็จะมาตามหากัน วันนี้ก็เตรียมไว้ประมาณ 220 ตัวเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรสักตัวหรือเปล่าคู่เทพสักตัวหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูตัวละครกันเลย แต่ผมว่าดูจากแอนิเมชันตัวละครหรือ skill ผมว่า แอบเซ็งอยู่เนาะเป็นโคลาโบรอบเนี้ยมันดู แปลกๆนะอย่างรูดี้ผมว่าเนี่ย โมเดลมันดูแปลกๆนิดนึงเนาะเนี่ย ส่วนฟิตก็ โอเค โมเดลโอเคเนาะเดี๋ยวพาไปดู skill นี่วะ นี่ตัวแรกรูดี้ skill ก็เป็นสร้าง barrier 4 วิแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 400% เนาะ10 วิ skill 2ก็เป็นยกเลิกอมตะ แล้วก็เป็น ยกเลิกผล buff ของศัตรูก็สร้างความเสียหาย 3,600 แล้วก็ห้ามใช้ทักษะเนาะมานี้ แล้วก็เป็น หยุดออกปฏิบัติการเนาะเป็น ความสามารถ meta ของ rank top ๆกันเลย ต่อไปก็ซิลฟี่หรือฟิตเนาะ ในเรื่องถ้าใครดูมามันก็จะฟิตนี้ไม่ใช่ชื่อจริงเขาเนาะ ชื่อในวงการเอาง่ายๆ skill แรกเรามาดูเลย ยกเลิก สถานะอมตะศัตรูสร้างความเสียหาย 3,300 เนาะแล้วก็ผลักศัตรูไปด้านหลังนั่นเอง ส่วน skill buff ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี 350% เพิ่มความไวในการโจมตี 300 เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 160 แล้วก็เป็นหยุด ออกปฏิบัติการเนาะ ก็ความสามารถปกติของ9ดาว โอเคมานี้ ฟิตนี่ก็เป็นตัวละครที่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ยิ่งผมอยากได้ตัวนี้นะแต่ skill มันกระโปกไปหน่อยวะพูดตรงๆเลยไอ้นานาโฮชิน่ะ เนี่ยความสามารถมันก็แบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเป็นความสามารถเก่าของ ตัวแบบเรนเจอร์เก่าของไลเรนเจอร์อยู่แล้วอะ skill ก็ไม่มีเลยชาวญี่ปุ่นที่ถูกส่งมาโหชื่อ skill โคตรเฟี้ยว เพิ่มอัตราใช้ทักษะเพิ่มค่าความแม่นยำของทักษะ 33% ทั้งคู่ เพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะของพรรคพวก 20% มันก็โอเคนะ เนี่ย ต่อต้านทักษะการเชิญของศัตรูเนาะ ก็พลังเพิ่มพลังชีวิต ไม่ดีฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วสร้าง barrier ผมว่ามันแอบน่าจะเพิ่มอะไรอีกสักอันหนึ่งอะโหเฟี้ยวเลย skill มันก็ไม่ว้าวเท่าไหร่นะผมว่า ไม่แอบคล้ายๆชูนะอยู่นะชูนะแบบ skill ประมาณนี้ยังแบบไม่โหดเลยอะโอ้ตัวนี้ก็ไม่น่าเหลือ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ คู่หู เผ่ สัตว์ป่าเนาะนี่ สร้าง skill แรกสร้างความเสียหาย 260% ของ พลังโจมตีแล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรู 40% เพิ่มความไวในการโจมตีไม่ดีลดความไวของศัตรู 40% แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 50 เพิ่มความเสียหาย critical 300% แล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่เนาะ แล้วก็ skill hyper ก็เหมือนเดิมเหมือนนานาโฮชิ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน คือตัวที่อยากได้ก็จะมี ลูดี้เนาะลูดี้ ที่และนานาโฮชิแล้วกัน พิษผมว่ามันเก่งนะแต่ผมก็ชอบตัวละครว่ะผมเล่นตามอวยมากว่ะป่ะเดี๋ยวเราไป สุ่มกันเลยดีกว่า เปิดอธิบายมานานละป่ะ พี่โอ้โหไม่เปิดมาเป็นเกียร์เลยวะ ไม่เปิดละยังไม่เปิดอ่ะผม ไม่น่าทัน3,000เพชรเดือนเนี้ย น่าจะรอเดือนหน้านะ โอ้วันนี้ตู้เลทพอดีนะ โอ้แต่ตู้เลทเราก็จะไม่ได้นานาโฮชิอะดิ แย่เลย โอเคเดี๋ยวเราเปิดตู้เลทสัก100กว่าใบก่อนต้องดูสภาพก่อนนะถ้าสภาพมันดีก็เดี๋ยวนะเปิดต่อแต่ถ้าไม่ดีก็อาจจะพักแล้ว เอาไปเปิดมาอื่นแล้วกัน ป่ะลุยกันเลยโลแรก มาหรือเปล่า มับมับมับ โลแรกมาไปกรีดเลยนะโลแรกมา <coughs> โอ้โหเป็นมูลไปก่อนไม่ใช่ตัวที่เราตามหา ลูดี้เนาะ ลูดี้ลูดี้ มาไหม วีสอง โอ้บาว คือเกิดใหม่ชาติแรกเฮ้ยเกิดใหม่ชาติแรกอะไรเกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพภาคแรกผมไม่ได้เปิดเนาะเปิดไม่ทันดีกว่าผมมาเล่นตอน Fairy Tail เนาะระบบ Fairy Tail พอดี ไม่ทัน ห่างกันแบบเดือนเดียวเอง มาเล่นหลังเดือนเดียวเองอ่ะก็เลยแบบไม่ได้ลูดี้ แต่รอบนี้ไม่พลาดแน่นอน แต่จะมาให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ทีเมะนี่ขอลูดี้ได้ไหมลูดี้อะลูดี้นี่เนี่ยตัวเนี้ย ขอลองเลย ไป โลที่สี่ ทำไมภาพวันนี้มันจะเกลือยังไงก็ไม่รู้ จริง มาไหม หัวขโมยบาว เนี่ยใช่แล้วออกแต่บาวออกแต่อะไรไม่รู้ ซิลฟี่ก็ได้นะโอเคอยู่อะ มันเก่งเลยอะซิลฟี่อะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบตัวละครไง แค่นั้นเลย มาไหม เปี้ยง คีย์บอร์ดโคนี่ ไม่มีให้ลุ้นเลยเหรอแล้วเราควรเปิดตู้รวมไหม <laughs> จะลุ้นตัวอื่นเงี้ยเหรอ เดี๋ยวขอดูก่อน ดูเชิงก่อนดูเชิงตู้นี้ก่อน โอ้แวมไพร์เจม ไปต่อ อย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อ หรือว่าเดือนนี้มันจะเอาเราสุดวะ เดือนหลายๆเดือนมันดวงดีไปแล้วไง แต่เดือนนี้เอาสุดจัดหรือเปล่า ออกแต่โคนี่ออกแต่บาวออกแต่เจมไม่ใช่ละมั้ง มีลุ้นหน่อยได้ไหม อุ๊ย มีหมุนเล็กน้อย ขอร้องละโลนี้แหละมาไหม แต่ออกมาเป็นตัวอะไรเอ่ย ซุปเปอร์7ดาวลีโอนาร์ด ครับ8ดาวพอมีลุ้นอยู่ยังพอคุยกันได้อยู่นี่แม่7ดาวดิไม่รู้ไปทำอะไรเลย มาขอร้อง แบบเก็บแบบออกให้แบบเก็บตั๋วไปแบบเดือนหน้าได้ไหมล่ะ แต่เอาหมดไม่ออกก็เกินไปโอ้โหอันนี้ไอ้บอกธรรมดามันอ่อนไปเอาเกรดให้สักหน่อยเป็นนี่อันต้าอะไรอ่ะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยต้องการโคลาโบน้องไม่ใช่มหากบ กระซาแปลกๆแล้ว มาหรือเปล่า เยี่ยงโอ้ยบราว ไม่เอาบราวดิ เอาตัวหน้าตัวได้ไหมพี่ กบให้ผมเถอะ พี่กบ แต่ละตัว ใช้ไม่ได้เลย ขอลองลายยาอันนี้ได้ไหม อย่าหมดเกิน100ได้เปล่า ปกติก็ดวงดีนะทำไมดวง เดือนนี้ดวงไม่ดีกัน โอ้โหเด็กประถมบาว ใช่ละมั้ง นี่ตู้เลทจริงปะเนี่ยเฮ้ยมาหน่อยได้ไหม ขอสักตัวเนี้ยอะตัวไหนก็ได้อะ ให้ถือว่ามีอะเดือนเนี้ย น้อยเฮ้ยแบบเฮ้ยเดือนนี้เราเปิดหน้าแบบมาสักตัวสองตัวอะไรเงี้ย โอ้โหพันในจรบาว หนักจัดแต่ละตัว ไม่มีลุ้นแบบ8ดาวอะไรนะจริง ออกแต่7ดาวอะไรเงี้ย มันใช่หรือเปล่า มาไหมโลนี้ นักวินชั้นต้นมูล แต่ละตัวดีๆทั้งนั้นโอ้ ไปยังไง นี่เราลองดูสัก3ทีปะล่ะ ไม่แน่รัวอาจจะมานะ ออกมาเป็นอะไรเอ่ย โอ้ แกะไอ้เจ้าสำราญแกะป่ะเดี๋ยวรัว3ทีแบบ รวดเร็วเลย1โล ไปใบเหลืองไปก่อนเลย2โล3โลไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวลองเปิดตู้รวมสัก30ใบก่อน ไปลุย1 2 3นี่เลยสูตรด้วยบอกให้ มาแล้วล่ะยังไงรอบนี้ ผาแดงกำ ออกมาเป็น อ๋อเรือเป็ดโคนี่แปลกอะ ไปต่อไปต่อ มาหรือเปล่าโลนี้ ออกมาเป็น โอ้โหเลื่อนน้ำแข็งแซลลี่ <laughs> เออออกหน้ากระเช้านี่ไม่ใช่แล้วมั้ง โอ้โหลดนานด้วย เวลานี้คนน่าจะเข้าเยอะเนาะเพราะมันเป็น วันแจกของวันของกิจกรรมดาวตกพอดี ก็เลยหมุนนานนิดนึงโอเคไปดูกันต่อ ตู้รวมตู้รวมตู้รวม เพื่ออาจจะมีโอกาสออกหลายๆตัวอย่างนี้ มั้ง <laughs> ตอนเนี้ยจะ100 ใบแล้วยังไม่ออกสักตัวเลย ไม่ใช่แล้ว เดือนนี้เราจะไม่มีดวงเลยเหรอ กระบองเพชรแซลลี่ แปลกๆนะ อีก15 ใบก็จะ100 โลแล้วนะ เอ้ยเอ้ยใช่100 ตั๋วดิ100 โลเลย โอ้โหคาร์บอยเจสสิก้า แต่ละตัว หลุดออกมาจากไหนแต่ละตัวเนี่ย โลนี้แหละ มา ถ้าไม่มาก็จะไปแล้วล่ะ จริง อุ้ยโหตัวนี้โหมันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห สิงโตล่าเริงแซลลี่ ไม่ใช่อยากเอาหน้าตู้ขอสักตัวได้ไหมล่ะ เออ ไป ต่อ ผมว่าโลนี้ไม่มาต้องแอบคิดนะเนี่ย วันนี้เราอาจมาจะเป็น bad day ว่ะ จริง วันนี้ดวงอาจจะมาจะต้องพอแล้วพักแล้วไปวันอื่นก่อนนะ จริง ไม่ไหวเราอย่าฝืนนะ จริงแล้ว ผู้แข่งเก่งฮันนี่ ผมว่าไม่ใช่ว่ะวันเนี้ย ผมให้อีกเนี่ยตู้เลทอีก2 โลแล้วกัน ถ้าไม่มาอาจจะต้องเก็บไปวันอื่นก่อน แต่วันนี้ไม่ใช่วันของเรา จริง มาไหม แล้วออกมาเป็น มายากลมูน อ่ะโลสุดท้ายของวันนี้ มาไหม ไอ้มาก็จะไปแล้วล่ะ จริง ตาแดงกำ ออกมาเป็น โอ้โห ทหารยามไหม อ่ะแล้วแถมอีกใบหนึ่งโอ้โหมันร้อน <laughs> ร้อนจัด เฮ้ยแล้วโลนี้ เฮ้ย เฮ้ยทำไมหมุนนานจังลูกพี่ เฮ้ย เฮ้ย เอา เกิดความพลาด เอา ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เกิดความพลาดนี้ ต้องแบบแอบแจกแล้วเปล่า ยังไง แอบมานะ ตัวหนึ่งต้องมีให้เห็น ลีโอนาร์ด7 ดาว ไปเถอะไป ดูแล้ว วันนี้ไม่น่าใช่วันของเรา โอเค มานี้แล้วกัน วันนี้เปิดโคลาโบเกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพชั้น2ก็ ตามที่เห็นครับ ไม่ได้อะไรเลย110กว่าใบ ไม่ได้ ไม่มีให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว แสดงว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเรา bad day วันนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไปเปิดวันอื่นแล้วกัน วันที่อาจจะคิดว่าดวงดีกว่านี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกัน เพื่อนๆเปิดได้ไหม อะไรยังไง ได้ตัวละครอะไรบ้างในโคลาโบเดือนนี้เนาะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ดวงดีหรือเปล่า ใช้ไปกี่ใบ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย